กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่10วันที่1ธันวาคมพุทธศักราช2567คลิปที่1บทที่1 5ถึง5ครับสาธุอรหังสัมมาสัมพุทโภพคะวาพุทธังพักขวันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภะคะวตาธโมธรรมนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโคสังฆังนามามิบัดนี้วันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช2567 เป็นวันที่สิบที่ข้าพเจ้านายเทพภกิจพัฒนาอิ่มขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดกคูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิน <c oughs> สมันตาจักวาเลสุอัตราคันชนตุเทวตาสัทธมงมมุนิราชสะสุนันตุสักโมคทังสักเเคเมจรูเปคิริสิครตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตรุวนานะเนเนหะวัตุมหิเคเตพภูมาจจยันตุเทวาฉลทละวิสเมยคขันทพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจวนัง สัทโวเมสุนันตุธรรมะสวนรคโลยยัมพะทันตาธรรมะสวนรคโลยยัมพะทันตาธรรมะสวนรคโลยยัมพะทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสรนังัจามิธัมมังสรนังขจามิสังฆังสรนังขจามิทุติยมปิพุทธังสรนังขจามิทุติยมปิธัมมังสรนังขจามิทุติยมปิสังฆังสรนังขจามิตติยมปิพุทธังสรนังขจามิตติยมปิธัมมังสรนังขจามิตติยมปิสังฆังสรนังัจามิ นัตถิเมสารนังอัญญงพุทธโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังโหตุเอเตนัสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทานัตถิเมสารนังอัญังธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทานัตถิเมสารนังอัญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนัสัจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพทาเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหรติกะปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสทิงปัญจามาเตหิพิกุสเตหิสเพวะ อรหันตหิจธาอรหันตหิทะสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยปุยเยนสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัศนายภิขุสังคันจะอัะโคจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทเอตท เอตัทาโหอายังโคภควาสเกสุวิหรติกะปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหมหตาภิกขุสังเคณะสัททิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิป ตาโพติพระวันตังทัศนายนะพิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะพระวาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาพระวะโตสันติเกปัญเจกะคาทาภาเซยามติอัทโคตาเต เทว,วตาเสยบทาปินามภพละวาปุริโซสมิจิตตังวาภาหังปะสาเรยยะปะสาริตังวาภาหังสมิเชยยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตาปาตุระหังสุ อธโคเตเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัทธังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาทะเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิ มหาสมโยวปวนัสงเทวกายสมาคตาอาคาตับหอิมังธรรมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัทโคอปราเทวตาภะภะคะวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสตตะระ พิกขวโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอ,อุชุกะมะกังสุสาระทีวะเนตานิขะเหตาวาอินทริยานนรคันติปัติตาปันทิตาติอัตโคอปราเทวาตาภะกะวโตาสันติกเกอิมังคาทั้งอภาสิเฉตาวาขีลงังเฉตาวาปะลีสังปะลีคัง อินทักีลังโอหันจะมเนชาเตจรัตติสุทธาวิมาลาจักขุมาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคะปราเทวตาภควโตวสันติเกอิมังคาทั้งอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเซนะเตฆะมิสันติอะ อปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปะปริปูเรสันติตีอัทโคภะควาภิกขะมันเตสิเยปุเยนาภิกขเวทาสาสุโรกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติอัทาคตัง ทัศนายภิกุสังคัญจะเยปิเตภิกเวอเฮสุงอติตมัตทานังอรหันโตสสม,มาสัมพุทธาเต <c oughs> สัมปิภควันตานังเอตประมายวะ เทวตาสันนิปติตาออเฮสุ่งเซยท่าปิไมหังเอตะระหิเยปิเตพิขเวพวิสันติอานาคาตะตะอานาคตตมัทานาังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตประมาเยณเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยทาปิไมหังเอตาราหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตะยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุ สุนาทะสาทุกังมณสิกรโรทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิคู่ภควะโตปัจจโซสุงภควะเอตะทาโวจะสิโลกามนุสกษามิสิโลกามนุสกษามิยัตถะ <c oughs> ภุมมาตธาสิตาเยสิตาคิริคภะ,ะรังปะหิตตาสมาหิตาปุปุถูศีหาวัสลีนาโลมะหังซาพิสัมพุโนโอทาตะมะณนะสาสุทาวิปปสันนะมะนาวิลาพิโยปัญจสเต ยตวาวเนกาปิลวัฒเวตเตตโตอามันตยิสทธาสาวเกสาเสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจะอาตปปะมะกรุงสุตตวพุทธสสะสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามนุสนาทัสนัง อะเปเกสมัตสตมัตทักขุงสหัสสังอัทะสตริงสตังเอกสหัสสานังอมนุสานามันมัทธสุงอะเปเกนันตะมัตทักุงทิสาสภาวปุตตาอหุงตันจะสพังอภิญญายะวะ วะวิกตะวานะจักุมาตะโตอามันตะยิสถาสาวเกสสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชาณาถาพิขวโเวเยโวหังกิตตะยิสามิคิราหิอนุปุพพโสสตัสหัสสาวะยากุมา กาปิละวัตวาอิติมโตชุติมัโตวนาวันโตยาสเสโนโมธมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนางชัสะหัสาเหมวตายาคานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมัโตวนวันโตยาสเสโนโมธมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนาง สาตคิราติสหัสยาคานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันวันโตยาสสีโนโมทมานาภิกขมงพิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสยาคานัตตะวนิโนอิทิมนโตชุติม si ัโตวันวันโตยาสสีโนโมธมานาภิกขมง พิกุนังสมิติงวะนังเวสามตตาปัญจะสตายคาน,ะนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยาสเซโนโมโทมามนาะพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัง กุมพิโรโราชคหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยะขานาังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโซปาคสมิติงวะนังปุริมันจะทิสังราชาทะตะระัโทปัสสาสติ คันทภานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วนวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังทักขีนันจะทิสังราชาวิรุหตวิรุรโหโตปะสาสติ กุมพันธานังอาทิปติมหาราชายสัสิโซ,โซปุตตาปิตสะพะวอินทมานาอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสโนโมทมาณังโมทะมานาอะพิกามุงพิคู่นางสมิตติวะนังปัจฉิมันจะทิสงราชาวิ รูปโคปะสสตินาคานางอาทิปติมหาราชายสัสิโซปุตตาปิตาสะพะหะโบอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโต <c oughs> ยสสินโนมโมธมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนาง อุตรันจติสังราชากุเวโรตปะสาสติยาคานังอาทิปติมหาราชายาสิสโสปุตตาปิตาสภะโวอินทะนามาหัพลาอิทิมัโตชุติมโตวันนาวันโตยัสิโนโมทมาณะโมทมานาอภิกามุงภิขู่นางสมิตติงวนางปุริมะทิสัง ทะตะรัฐโธทักิเนนวิรุหโกปัชิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังที่สร้งจตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทันทะลันมานาอาทัททังสุวะเนกาปิละวัตทเวเตสร้างมายาวิโนทาซาควรจะนิกา สทามายากุเกนทุกุเกนทุกุเกนทุเวเกนทุวิตูจะวิตุโตสหจันทโนกาเะโสโจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมัตโตโอปะมัตโยจะเท <c oughs> วสุโตจะมารติมาตะลิจิตตเซโน จะครับจะคันทับโพนะรูราชาชโนกสะโพอาคูปัญจสิิโขเจวะติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยเจราชาโนคันทับพ,พาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิคูนังสมิตติงวะนัง <c oughs> อัาคูนาพสินาคาเวสาลาสหัตตัญชากาการพลัลสตะราคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทะตรรถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคะโซปาคาสะสมิติงวะนัง เยนาคราเชสหสาหรัการันติทิทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะณมัชชะปัตตาจิตราสุปันาอิติเตสนามัง อะยันตธานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมามะกาสิพุทโธสัญห,หิวาจาหิอุป,ปะวะหยันตานาคาสุปันนาสรระมังกังสุพุทธังชิตตาวะชิระหัตเทนะ <c oughs> สมุติทังอสุราสีตาภาวะพระตโรภาตาโรวาสวสัสเซเตอ,อิทิมันโตยสัสสินโนการะกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะพระริปุตานังสเพเวโรจะนามะกาสั้นในหิตวาพระลิงเซนังร <c oughs> <c oughs> าหุพันธะมะพันธมุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิคู่นังสมิติงวะนังอาโปจเทปทวีจะ เตชโชวายุตธาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะยะสัสสะส,สะหะเมตาการุณากายิกาคูเทาวายสะสสิโนเทเสเตทัสทากา,ายาสเพนานะตะวนินโนอิทิมนโตชุติมโตอน,นตสสันโตยะสสิโนโมธมานาอภิกามุงปิคูนางสมิติงวานาง เวนทูจะเทเวสหะริจะอะสะมาจะทุเวยะมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตาณขันตานิปุรักิตวาอาคูมันทะพละ มันทะพระลาหากาวสูนังวาสะโวเซโทสกโกปา,กาคะปุรินทะโททะเสเ,เตทัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสินโนโมทมานาพิกามุงพิคูนังสมิติงวะนังอัทาอัทาคูสหภูเทวา ฉลาะมะคีสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมมาปุภะนิพาสิโนวะรุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสูเลยะจุสูเลยะรุจิราคูอาคูวาะสะวะเนสิโนเทสะ ทะเสเตทะสะทากายาสเพนาน,านันานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยาสเสโนโมธมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนางสมานามหาสมานามมานุสามานุสุตตะมา,า,มาคิทาปะทุสิกาอาคูอาคู มโนปทูสิกาอคูอาทาคูหะระโยเทวะเทวาเ <c oughs> ยจโลหิตตะวาสิโนปราคามหาปารคาอาคูเทวายะส,สิโนท <c oughs> เสเต,เตทะสะ ทากายาสเพมานะตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนอิทิโมทะมานะอภิกามุงพิโคนางสมิติงวลังสุกาการุมหา้อาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาคูเทวาวิจักขนา สทามตาหารคชามิส,สก,กาจะยัสสิโน <c oughs> ทนะยังอาคาปะชุนโนโยติส,สาพิสปสติทะเสเต,เตทะสธากายาสเพ,พนานัตวนิโน อิทิมโตชุติมโตว,ว,าาวันนวันโตยาสสินโนโมธมานาอภิกามุงพิคู่นางสมิติงวนางเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยาสสินโนลมพิตกาลามาเซธาโชติมานาจะอาสวานิมมาณรติอาคูอัทอัถาคูปรนิมิตตา ทเสเตทัสทากายาสเพนานาตะวนิโนอิทธิมัโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยเยสเสโนโมธมานาอภิกามุงพิกูนังสมิตติวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานาตะวนิโนนามันนวเยนา,าคันชุงเยจันเยสัทธิสาสห ะวุทธ,ธาชาติมักขีลังโอคตินนะมาโอคติน,นมะนาสวังทักเคโมคฆาตังนาคัง <c oughs> <c oughs> จันทังวะอสิตาติตังสุรพรมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสะนัง กุมารติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหาสพรมมโลกานังมหาพรม,มพิติทติอุปะป,ะปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสเททาเสทะอิตะราคูปัญเจกะวะ วั no? ติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสันเทเทเวสัพ,พรม,มเกมาระเสนาอภิกามิปันปันสะกันหะกันหัสสะมันทิยังเอทะคัน หะทะพันทะพันทะทะ,ทะราเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปาริวาเรทะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตทะมหาเสนกันหะเซนังที่ไหนล้ะกันหะเซนัง อาเปยสัย ja ิปานินาตลมาหันจะสรางกตวานะเพราวังยาธาปาวุสโกเมโคนทะนันโตหนูดูรูปหน่อยทะนันโตสุวิชุโก ตถาโซปจ,จุทาวติ <c oughs> สังกุธโธอะสยังวเสตันจะสพังอภินยายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันติยะสถาสาวเกสาสเนรเตมารเสนามารเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตับปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตราเคหิปะกามุงเนสังโลลัมปิอิชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาตีตาสยะส,สิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติจบคิดที่หนึ่งครับ